ซิดแล้วซิดซิด
อันโมนั่นกับบ่กล้าเฮ็ดหยังด้วยยามมาฝนมึง
มากล้าญาติ
ต้อง
ว่าไงให้ส้มเปรี้ยวจับสัก หน่อยสิ
มันหวง
เออ ส้มเปรี้ยวเอาไหมลูก
โอ้ เอาละไปปล่อยแล้ว นั่น
เอาไหมส้มเปรี้ยว
เอาตบหน้าบักส้มอีก
ตบเขาอีก <laughs> ตบหน้าส้มเปรี้ยวอีก ไปแล้ว จะไปเอาตัวใหญ่ก้อนหีมาเด้อ
เออ มาอยู่
มาเอาเด้อ
นี่เลยขนม
สนิมบักสนิมเห็นกันนะสนิมมานี่ เดี๋ยวเขาตบเอานะลูก
ถุงทอง
นี่ไง ส้มเปรี้ยวเอาเลยส้มเปรี้ยว ส้มเปรี้ยวเอาเลยส้มเปรี้ยว
แต่ว่า
หน่วยรัก
แมวลูกแม่นี่คาบนั่นคาบนี่มาดีดีเนาะ
เออมันก็คือแม่มันนั่นแหละ กับแม่กับยายมัน เอาให้ส้มเปรี้ยวกันนะเหรอเดี๋ยวส้มเปรี้ยวส้มเปรี้ยว
ตัวนี้บ่ยอม
มันบ่ยอม เบิดมันหยุมมือมันจะหยุมมาเลยมือหยุมเลย เดี๋ยว
นมเปรี้ยวสงสัย
ส้มเปรี้ยวสมใจให้ส้มเปรี้ยวให้ส้มเปรี้ยวก่อน อุ้มบอกก่อนอุ้มไปอุ้มไว้เออให้ส้มเปรี้ยวก่อน
เอาแล้วเอาแล้วเนี่ย
ให้ส้มเปรี้ยวสิ ส้มเปรี้ยวว่าไง
เงี้ยดับ
ส้มเปรี้ยวพลิกๆแล้ว ดูดำเลยป่ะเนาะแบบนี้หมู
ไปท่วงเอาขึ้นไป ของเฮา